สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี 10 ถึงปี 18 หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ 5,000 ถึง 10,000 บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่น ๆ ที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร 092-576-4893 บก.ใหญ่สยามชน โทร 065-743-1348 อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร 093-460-4666
อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ จัดกิจกรรมคาราวานบุญถวายเทียน งดเหล้าเข้าพรรษา ประจำปี 2568 ที่บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอฝาง ว่าที่ร้อยตรีนพรัตน์ ศุภกิจโกศล นายอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ประธานในพิธีคาราวานถวายเทียน งดเหล้าเข้าพรรษา ประจำปี 2568 ทั้งนี้เทศกาลเข้าพรรษาเป็นช่วงเวลาสำคัญในทางพระพุทธศาสนา และเป็นโอกาสอันดีในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ที่ได้ปฏิบัติกันมานาน ร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนา ซึ่งในปัจจุบันปัญหาการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพ การเรียน พฤติกรรมทางสังคม และคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ในปัจจุบัน ทางหน่วยงานราชการ จึงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษาและประชาชนในพื้นที่ จัดกิจกรรมคาราวานบุญถวายเทียนงดเหล้าเข้าพรรษา เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการทำบุญ สืบสานประเพณีไทย และตระหนักถึงโทษภัยของการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และเป็นการส่งเสริมกระตุ้นให้เยาวชน มีจิตสำนึกที่ดี รับรู้ถึงโทษพิษภัยจากการดื่มสุราและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีกิจกรรมสำคัญได้แก่ ขบวนคาราวานถวายเทียนเข้าพรรษา การมอบรางวัลการประกวดคลิปวิดีโอสั้น หัวข้อ ชวนพ่อหยุดเหล้าเข้าพรรษา ลดละเลิกเหล้า เพื่อครอบครัวและสังคม และกิจกรรมรณรงค์ให้ประชาชนลดละเลิกการดื่มสุราและแอลกอฮอล์ในช่วงเข้าพรรษาและตลอดไป ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ในการส่งเสริมสุขภาพและคุณภาพชีวิตของประชาชน
งดเหล้าเข้า
ตรีนพรัตน์ ศุภกิจโกศล นายอำเภอฝางนะครับ วันนี้ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน กลุ่ม
งานของหน่วยงาน พี่น้องประชาชน
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาท
ชลีพร ทวดี ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ในนามตัวแทนทีมงาน กิจกรรมคาราวานบุญถวายเทียนงดเหล้า
ลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 0934604666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน